โรงเรียนบ้านหนองนาคำกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองนาคำได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนปีการศึกษา 2564 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป โรงเรียนได้เห็นความสำคัญและความจำเป็นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งระบบ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ มีสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามเจตนารมณ์ของหลักสูตร เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างชุมชน ผู้ปกครองและนักเรียน อีกทั้งครูประจำชั้นได้คัดกรองนักเรียนในด้านการเรียน ด้านฐานะเศรษฐกิจของครอบครัว ความเป็นอยู่ของนักเรียน เพื่อครูประจำชั้นนำข้อมูลมาคัดกรองนักเรียน ให้ความช่วยเหลือ แก้ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ต่อไป